ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบๆกับพ่อแต้มอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลขลาวพัฒนาของเซียนหยวนต่อยเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันที่สี่เนาะพี่น้องเนาะ วันศุกร์ที่สี่ตุลาคมหกเจ็ด ลาวพัฒนาออก เก้าเก้าเก้าหกสามหก ครับเลขล่างก็ออกเก้าหกเนาะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนหยวนงวดที่ผ่านมาก็หลุดเด้อพี่น้อง นี่ครับงวดวันศุกร์ที่สี่ตุลาคมสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาเซียนหยวน บนล่างวิ่งรูดเจ็ดกับแปดนะพี่น้องเนาะ ครับเจ็ดกับแปดประมาจากตัวพี่น้อง มีแต่หกกับเก้ากับสาม สามเจ็ดนะพี่น้องเนาะ ออกสามหกเลขวิ่งเพิ่นหลุดนะครับ เอาก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะมีเขามีหลุด นะครับบ่ว่าครูบาอาจารย์ใดเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันนี้อาจารย์มันก็ส่งมาแล้วพี่น้อง ครับโปรแกรมภาพมาติดตามต่ออีก กับลาวพัฒนาเซียนหยวนนะครับไปเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับใกล้ๆจักหน่อยพี่น้อง ครับ ลาวพัฒนาเซียนหยวน ครับ บนล่างวิ่งรูด ครับศูนย์กับแปดพี่น้อง ครับส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อ หลักศูนย์พี่น้อง ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด สี่สองนะครับ วันนี้ส่วนหลักแปดได้พี่น้องเนอะ นี่ สองแปด สองเจ็ด ห้าเจ็ด แปดหกนะครับ นกเขามาห้องได้พี่น้องเด้อมี เอฟ ซี คอมเมนต์มาหาพ่อแต้มอยู่ นกเขาบอกว่าหกเก้าเก้าหกว่าซั่น <laughs> นกเขาห้อง <laughs> มื้อนี้ไม่แล้วพี่น้องมันเด่นอยู่หนทางมัน
กองดาไฟแล้วนะ
ครับวันนี้ส่วนตัวเน้นนะพี่น้องเด้ออาจารย์เพิ่นเน้นให้ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด สองเจ็ด แปดหกนะครับ โอ้สีก็สิเบิดละ อ่ะชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับแต่ว่าอย่าลืมนะพี่น้องเริ่มมักสอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำ นะครับเนาะคอยเข้าคอยแตกปังๆนะครับ อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อบาด ครับพ่อแต้มก็ใช้เบิ่งนะพี่น้องเด้ออาจารย์เพิ่นส่งมาให้นะพี่น้องเนาะ เซียนหยวนพี่น้อง ครับลาวพัฒนาวันจันทร์พี่น้องวิ่งศูนย์กับแปด ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดสี่สอง สองแปดสองเจ็ดห้าเจ็ดแปดหก ครับที่อาจารย์วงกลมไว้คือตัวเน้นเนาะพี่น้องเนาะ ครับ นั่นละตามที่พ่อแต้มนั่นไว้ให้นี่นะพี่น้อง ก็ที่สำคัญก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อมักสอบตัวใดเฮาก็อย่าลืม กลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้แตกนะครับ เอาพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหยวนเนาะครับเนาะที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้แตกปังๆครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมพี่น้องเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อพี่น้องเด้อ ความเจ็บใหญ่ใดความไข้ใหญ่มีเนาะพี่น้องเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้อง เอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม